รายงานสถานการณ์โควิดประจำวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม ก่อนอื่นนั้นขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ เพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดสถานการณ์โควิดประจำวันนะครับ ยอดผู้ติดเชื้อโควิด สองพันสิบเก้า วันอังคารที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมครับ วันนี้ติดเชื้อรวมกันอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยหกสิบหก รายครับ จำแนกเป็นติดเชื้อรายใหม่ หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยหกสิบสอง รายติดเชื้อภายในเรือนจำที่ต้องขังจำนวน สามร้อยสี่ ราย ผู้ป่วยสะสมตอนนี้ประเทศไทยอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันแปดร้อยหกสิบหก รายครับ และวันนี้หายป่วยกลับบ้านได้ หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยสี่สิบห้า รายนะครับ และตอนนี้วันนี้มีท่านที่เสียชีวิตจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบ รายครับ ก็ขอแสดงความเสียใจกับท่านที่เสียชีวิตด้วยนะครับ